หลังจากที่ในกลุ่มเปิดปังแล้ว ใน ในกลุ่มเปิดว่าปังแล้ว ในกลุ่มปิดยิ่งปังไปใหญ่ อีหลาน้อยออกมาในชุดสีเขียว อามิโกไดอีหลาน้อยว่า ชุดอามิโกไดชุดสีเขียว เหนียวซับ สวยมาก ได้ เอฟ ซี บอกว่าจากแม่ยุ้ยนะคะ ที่คุณย่ามัก มักเบาผิด <laughs> คุณย่าเดาผิด ชุดนี้ได้จากแม่ยุ้ยขอบคุณแม่ยุ้ยหลาย ๆ ที่มีชุดสวย ๆ มาให้หลานน้อยใส่ น่ารักมาก แล้วก็รางวัลหน้าเวทีเป็นตาฮักตาแพงพี่น้อง มีแต่มาลัยขนม มาลัยขนมเยอะมาก แล้วก็มีมาลัยจากบ้าน บ้านฮักบอดหน่อย เพิ่มเกี่ยวเข้ามาอีกเนาะค่ะเนาะ คือคือ อีหลาน้อยร้องเพลง คู่กับพ่อจ๋าเพลง นกจ๋า ร้องม่วนแฮง แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อีก คือคือมีมี มีที่เด็ดหลายเมื่อคืนนี่ปล่อยของทั้งพ่อทั้งลูกพ่อจ๋าจัดสคริปต์ที่ ที่ work มากที่ perfect คือร้องเพลงคู่ลูกนกจ๋าคู่กับลูกนี่ม่วนม่วน คือเสียงม่วนแล้วก็ตั้งใจร้องแบบ แบบม่วนแฮง ร้องม่วนทั้งพ่อทั้งลูกพี่น้อง เพลงนี้ร้องทีไรก็ม่วน ร้องยามใดก็ม่วนยามนั้นบ่เฮ็ดให้ผิดหวังเลยร้องแล้วอารมณ์เพลงส่งให้กันม่วนแฮงแล้วอบอุ่นมาก สายตาที่พ่อจ๋ามองลูกเพิ่น สุดยอดเลย แล้วก็ลูกก็ คือส่งอารมณ์ให้กันดีเห็นไหม และยิ่งตอนที่พ่อจ๋าร้องเพลงแม่ฮ้างน้อย พ่อจ๋ามี ที่เด็ด พ่อจ๋ามีมีความน่ารัก เข้าสิไปเบิ่งเป็นเป็นช็อตเป็นช็อตเลยพี่น้อง
นกจ๋า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าพ่อเหงาเพียงใด นกจ๋าเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหมพ่อเหงาเศร้า ซึม
โอ้ พ่อนกเอ๋ย อย่ามาเย้ยเจ้ามีคู่ควง เขาจากไปอยู่ไกลลับลวงดวงใจค่อยลงติดห่วงเปลี่ยนคู่ควง หนีไปไม่ คื
ป้อนเหยื่อยอกเย้าให้กันโอ้ตัวฉันยิ่งตรมคมคืนโอ้บินเฉยแฉวเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่นแต่พ่อกับเหงาทุกคืนอยากจะเชื่อนดังลูกนกน้อยจ้า
น โอ้พ่อนกน้อย ฝากคำคอยไปห เขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวัง อย่าด่วนชัง ค่อยขอฝากคำ
เหยื่อหยอกเย้าให้กันโอ้ตัวฉันยิ่งตรมขมขื่น โอ้บินเฉยแฉวเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่น แต่พ่อกับเหงาทุกคืนอยากจะเชื่อนดังลูกนกน้อยจ้า
โอ้พ่อนกน้อย ฝากคำคอยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวัง อย่าด่วนชัง ค่อยขอ ฝากคำ
เป็นไดคะพี่น้อง เพลงนกจ๋า เวอร์ชั่นนี้ พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใด มองสายตาของพ่อที่ส่งอารมณ์เพลงให้ลูก มองสายตาลูกที่รับอารมณ์เพลงจากพ่อ เหมาะเจาะอบอุ่นแฮง คุณย่าว่า ครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่ซึ้ง ซึ้งแล้วก็อบอุ่นแฮง คุณย่ามักแฮงแฮง มองพ่อจ๋าแล้วพ่อจ๋ามองสายตาลูกจ๋าคือตอนเนี้ยคุณย่าเข้าใจว่า ความรักของพ่อ พ่อลูกคู่เนี่ยแฮ่งจะเพิ่มความอบอุ่นเพิ่มความน่าฮักน่าแพงขึ้นไปนะพ่อจ๋าดู รักและเอ็นดูอีหล่าแฮงเป็นห่วงเป็นใยลูกทุกอย่างทุกแนวเลย เพราะว่าความรักเพิ่มขึ้นด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูของอีหล่าน้อยล่ะอีหล่าน้อยเพิ่มความน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นซุมื้อซุมื้อแม้แต่เราที่เป็น เอฟ ซี ที่เฝ้าติดตามก็มีความ ความฮักความแพงอีหล่าขึ้น รู้สึกความรักจะเพิ่มขึ้นทุกวัน ยิ่งอยู่นานน้องก็แฮ่งมีความน่าเอ็นดูเพิ่มขึ้นทุกมื้อทุกมื้อไม่บ่ว่าสิเป็นการ การดูแลตัวเองการไปโรงเรียนการความประพฤติอีหยังทุกอย่างน้องจะวางตัวได้เหมาะสมเป็นที่ฮักที่แพงของสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะแล้วคุณย่าก็มี ที่เด็ดอีก พ่อจ๋าร้องเพลง แม่ฮ้างน้อยแต่ช่วงกลางของเพลงแม่ฮ้างน้อยพ่อจ๋ามีลูกเล่นลูกชน พ่อจ๋ามี พ่อจ๋าเก่งไงเทคนิคการการวางคำวางวางเพลงพ่อเฮ็ดเหมาะสมเฮาไปเบิ่งพร้อมนะคะว่า แม่ฮ้างน้อยช่วงกลางๆอ่ะช่วงที่เด็ดที่พ่อพ่อจ๋าส่งอารมณ์ให้ลูกเล่น ลูกก็รับเล่นอย่างนุ่มละมุนเฮาไปเบิ่งเลยค่ะว่าความละมุนเป็นอย่างไร
ชวนลองให้หลงรัก ชวนรัก ให้หลงไหล เธอเล่ารอ ลื่นดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาวหน่อยเด็
ลากเบิกกันนะ
แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวย เมื่อเธอยิ้ม เสน่ห์แรง น่าลองริม ชิมได้ไหม ชวนลองให้หลงรัก ชวนรัก ให้หลงไหล เธอเล่ารอ ลื่นดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาวหน่อยเด็
ลากเบิกกันนะ
แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวย เมื่อเธอยิ้ม เสน่ห์แรง น่าลองริม ชิมได้ไหม
เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ความน่ารักน่าเอ็นดูของพ่อลูกเพิ่นโยนอารมณ์เพลงให้กัน คลิปนี้คุณย่าหวังว่า ไทยเฮาคงได้ ม่วนได้อบอุ่น แล้วก็มัก ในคลิปนี้ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ